มาแล้วนะคะ แม่ลูกอ่อน โอ้โห รอนานจังเลยคุณหญิง
Wauw.
ดักยาดา
Wauw, alles, iedereen is gelijk. Drie meisjes, drie jongens.
ดักประวิน
Mama, alles is gelijk. Drie meisjes,
สวัสดีครับ
drie jongens.
สวัสดีครับ ไปไหนกันลูกอะไรกุมรับรับรับเดตราดิสกม เออมามาซื้อเมลในเนี่ย ticket อ่าเลยอะไรก้มก้มก้มเดตรันก้มไฟแล้วพี่น้องขานี่เลย ครอบครัวยายจ๋านะคะ ลูกๆหลานๆพร้อมหน้าวันนี้ เจ้าปวิน <laughs> ห่อผ้าห่มขี้ริ้วด้วย <laughs> ตื่นใหม่แต่เช้ายังไม่ค่อยห้าวเท่าไหร่ขา
อันนี้กระเป๋าตังค์
อ่ะแล้วมีอะไรบ้างในกระเป๋าอะยูมีของกินไหมเนี่ย อะ
มีขนม
โอเค รถไฟไหมยังรถไฟไหมยัง โอ้ปวินเหมือนเพิ่งตื่นแล้วลูก
Bij de lijn, hè, jongen.
อ่ะไปเที่ยวกันนะลูกเนาะ ยะ
Als een trein komt, die
นี่นะคะแม่ลูกอ่อน
kan je meegaan.
คุณแม่ลูกสอง
Kom aan deze kant staan.
อีดำยายจ๋า รถไฟกันแล้วค่ะฮัลโหลกินเจอฮัลโหลยายดา
Oh, oh.
ปวิน
Hallo. Oh, die gaat terug.
ขึ้นรถไฟกันแล้วสวัสดีน้องไอ วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันลูก ไม่รู้ อ่าไม่รู้ก็ตามไปนะคะพี่น้องค่ะฝรั่งไม่รู้สวัสดีครับป๊าป๊า
Oma!
Die gaat snel, hè.
เนี่ยอีซิแตน
Daarom aan de kant ook staan, want met die wind.
เนี่ย
Maar niet rood.
ไปจ้าพี่น้องค่ะรถไฟแล้วพี่น้องค่ะมาถึง Antwerpen แล้วค่ะ คนเยอะมาก เนาะบอกเลยว่ากี่ปีแล้วไม่ได้เข้ามาที่ Antwerpen นะคะ นี่เลย ถ้ารถไฟที่นี่เขาจะสวยมากเดี๋ยวไปดูทางออกชมทางออกกันนะคะพี่น้องค่ะ เด็กๆไปแล้ว เราไปไหนกันเอ่ย
Mogen we naar beneden?
<laughs>
We gaan hier naar beneden.
ก็จะอีลุงตุงนางหน่อยนะคะชีวิตครอบครัว ตบพุง
Hè, bij deze
พาเพื่อนเที่ยวด้วยทางโน้นนะคะทาง Messenger <laughs> ไม่ทำ YouTube แต่ก็อยู่หน้าจอเหมือนกันนะคะ
Nee, man.
ดูคนนะคะด้านโน้นเป็นรถไฟด่วนเนาะ บอกเลยว่าโอ้โหเป็นมดเลย ไม่ได้มานานแล้ว ท่ารถไฟ Antwerpen จ้า เดี๋ยวไปดูความงามในสวนแล้วพี่น้องคะ
เราเข้ามากัน
อ่าเด็กๆพร้อมหรือยัง อาเลอาเล let's go อ๋อเข้ามาแล้วอุ้ยแต่เย็นชื่นใจนะคะ ข้างในเนาะ อาจ้าแผ่นแล้ว
แต่ตรงนู้นเดี๋ยวร้อน
ใช่ไหม อู้ตรงนี้แบบสดชื่นมากเลย เริ่มต้นจากเสียสายน้ำ ฉ่ำๆ เดินพักผ่อนสบายๆ ไม่รีบนะคะวันนี้
Daar, daar, daar. Nee, kom, kom.
ตามเด็กๆไปพักผ่อนค่ะอุ้ย มุมนี้สายลมใต้ต้นไม้กับ น้ำไหล สดชื่นค่ะ ตามเลยพี่น้องค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันยาวๆนะคะ วันนี้มาข้างในกันนะคะ โอ้ย Family ลิงมาถึงลิงแล้วนะคะ <laughs> อันนี้ลิงอะไรเนี่ย <laughs> ป่าตามไปค่ะ คนเยอะเนาะก็จะเว้นพยายามดึงเอาแต่ครอบครัวเรานะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยจ้า อากาศร้อนลิงหลบนะคะ ลิงอันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย มีเขาขาวๆด้วยพี่น้องคะ มา รู้สึกเย็นร่มรื่นมากเลยข้างในนะคะ คนเยอะเรียงคนเนาะ เด็กๆอยู่ด้านนี้
Nee, ik ga duwen.
อ่า
Slinger. Zijn slinger aan.
โอ้
Oh oh.
หางยาวด้วย อายดาตัวไหนสวยลูก ฮะ
Cool, hè?
ตามเด็กๆไปค่ะ
ยาย
ขา
Staart, dat kan aan de staart blijven hangen, hè.
อือฮะ อย่าลูก อ่า
โอป้า
อันนี้ตัวอะไรอุ้ย อันนี้เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ
Dat is de, de jaderkopleeuwaapje.
เอออ่า อันนี้ อันนี้เลวอาเปีย
Nee, kopleeuwaap.
เออ ลิงอีกอย่างหนึ่งนะคะ
Het zijn twee, maar waar is de...
เดะ
Waar is de...
Kleine.
อ่ะ
Oh, doe die!
Waar is de springtamarin?
เนาะ
Nee, die hebben kou, want ze gaan naar de rand.
Ik, waar is de springtamarin?
เหมือนกับดูตัวเองเหรอ Family ไงลูก
Waar is hier?
เอ่อ ดำเจอดำเหรอลูก
Mama, daar was net een staart.
<laughs> ลูกสาวบอกว่าดูลิงเหมือนดูตัวเองไง อีดำ อีดำเจอกับอีดำนะฮะ
Maar daar is niet net
<laughs> เอาเด็กๆตื่นเต้นเนาะ วันนี้ก็เที่ยวกันอย่างสบายๆนะคะ
En naar boven, kijk, naar boven.
เนาะ
Kijk, hier.
อันดีวัดอีซะ อันนี้ลิงดำน้อย
Maar het zijn dan met
เออตัวอะไร เอ่ย
Ja, ik denk dat dat een baby is, maar dat is niet.
อ่ะ โบฟนโอก
Dat is niet een baby zelfs.
อ่าฮะ อ๋อ โอ้มีตรงเตงก็ดีสิลูกโอ้แม่ลูกอ่อน น่าจะเป็นแม่ลูกอ่อนนะเนี่ยนะ สงสัยจะเป็นแม่ลูกอ่อนนะลูก อือหือ
Kijk eens.
Kleine baby girl อ่ะปวินเข้าข้างในแล้วสู้ด้วย
Pawino.
<laughs>
Pawino.
อ๋อ baby girl นะคะ ตามเด็กๆไปค่ะปวินเดี๋ยวถูกมัดนะไม่เข้าไปข้างในลูก ดูความดื้อดูความดื้อ <laughs> โอ้โอโดนมาม่าทิ้งแล้ว โอ้โอมามากับยายลูกมา มากับยายมาลูกมา งอนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะลิงอีกพันหนึ่งนะคะมีสารพัดลิงเลย อ๋ออันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย เนาะ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ลองมาดูนะคะข้างนี้เข้ามาดูผีเสื้อสวยงามธรรมชาติ จัดแบบเอเชียเลย อื
Grote vlinders.
ม
Max, kijk.
ผีเสื้อเออสวยงามสวยงาม มันถ่ายไม่ได้ ด้านนี้ข้างในมีผีเสื้อนะคะ เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่
Kijk van die blauwe.
ยะ จะถ่ายได้ไหมอะ แกผีเสื้อ มีผีเสื้อบินเต็มเลยพี่น้องคะ แต่ทีนี้มันจะได้ไหม โอ้มีสารพัดพันธุ์เลยนะคะเอามาปล่อยไว้ในนี้ บรรยากาศร้อนเหมือนในเอเชียเราเลยบ้านเราเลยนะคะในนี้ เนาะ โอ้ย วิดีโอน่าจะจับยากอยู่ อืมสีสวยมาก จะทำไงให้เห็น ทำยังไงให้เห็น อ๋อ It's okay อ๋อ ดูความสวยงามนะคะนี่เขาก็จะมี แนะนำว่าพันธุ์นี้ อ่ามาจากไหนนะคะ มีชื่อด้วยนะคะ อืม ยะ ไหนลูก อ่ะโอ้โอ้โอ้ เด็กๆตื่นผีเสื้อนะพี่น้องคะ โอ้ด้านนี้เยอะเลย ด้านนี้เยอะเลย
Die witte blijft gewoon daar bij de blad.
อย่าอย่า เนาะ <laughs> ระวังผีเสื้อกัดนะ ไอ้หมู เอาเอาเอา <laughs> โอ
Dan komt je op mij zitten staan.
้
Nee, ik ben gewoon.
Je moet stil นะ
Je moet een beetje suiker op je hoofd zo.
Ja.
Zoet. Maar veel, hè?
Ja, precies in Thailand, hè?
Nee, in Thailand ik heb een grote gezien.
Heb je groot
Maar we
gezien? Ja, blauw.
Slangenvlinder.
อืม
Zo groot. Zo'n twee tegen elkaar.
สวยงามนะคะ
Ja. Dat lijkt dat allemaal zo. Dat zit wel zo. Maar bijvoorbeeld.
เด็กๆตื่นเต้น กับผีเสื้อ อ้าวเนาะมันเป็นอากาศของเมืองไทยไงลูก เอเชียเราไง
Waarom is dat nog zo warm? Wat, ik ga iets proberen.
อันนี้คืออะไรบ้านเราเนี่ยจำได้ไหมนี่เขาเรียกคือ
Ik ga proberen voor.
อะไรบ้านเรานะคะ
Ik ga proberen dat een vlinder wat weg.
อือหือ แค่เริ่มต้นก็โอเคแล้วนะคะ เด็กๆ happy เนาะ
Zo.
อืม
Waar, dat zijn vleugels.
Zie, kijk allemaal aan de venster.
อือหือ
Waar, vlindervleugels.
Ja. Leuk, hè? Kijk ook in mijn rode vleugels hier.
อือฮะโอ้
มีอย่างนี้สักสองชั่วโมง
ไปค่ะ มาให้
มันถึงจะเกาะ ครั้งนึง
Ja, nee.
อ๋อดอกอันนี้สวยมาก เขาเรียกดอกอะไรเอ่ย อืมอากาศอมมากในนี้ อมอืดๆเหมือนฝนจะตกพี่น้องค่ะ ไปตามเด็กๆไปนะคะ ออกจากผีเสื้อแล้วนะคะ ดูสิว่าเราจะไปเจออะไรกันต่อเนาะ ตามเด็กๆไปเลยจ้า นกแก้วมันร้อนเข้าไปในรัง โอ้ นู่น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  ดอก อันนี้มีสองตัว ในลูกกรงไม่ค่อยสวยนะ อาแวนสู้ครุฑก็มาเอิร์ธ กำลังถอนขน อ่าตัวใหญ่
Maar ik denk niet dat we dat ooit gaan zien op bij de vogel eten.
มาก อ่ะเดี๋ยวทเวอ่ะ อ่ะป้าทเวอีกตักเอ็นเจอ
Dat is een Mexican.
อ๋อ
Twee?
Oh ja, dat is de veren. Dat is, dat is de staart en daar is de staart.
เนี่ย สองตัว อ่า
Waarom?
มอยตะมากับโรปะ
Waarom is die, waar is die andere? Ik wil die andere zien, zijn gezicht.
Zie dat daar en daar.
Daar!
Zie daar.
Eat my fles. Oh, ik mijn fles zit.
ไม่ออกมานะคะ อากาศร้อน
Dat, dat staat niet wat dat is.
อยู่ข้างในหมดเลยนู่น
Niet een rood snavel.
นกแก้วสีเขียวตัวใหญ่
Ook wel, want die ben oranje.
มองไม่เห็น อ่า อันนี้ตัวอะไรขาลายๆด้วย
Mama.
ขาลายๆด้วยอายิ้มหวานให้หน่อยครับผม อ๋อ อยู่ตัวเดียว แดดร้อนนะ สามสิบสององศานะคะพี่น้องคะ มานั่งหลบรอเด็กๆใต้ต้นไม้ แถบนี้เป็นแผนกนกเนาะ อากาศร้อนๆเขาก็ไม่ออกมาข้างนอกเหมือนกันนะคะ อยู่ในรัง แต่ถ้าอยู่ใต้ต้นไม้อย่างนี้เย็นสบายเลยค่ะ ไปตามเด็กๆต่อนะคะ ดูคนขี้ลื้อหมดแรงหรือยังเนี่ย ปวินหมดแรงหรือยังลูก
ยาว
โอ้ยร้อนๆทาครีมกันแดดแป๊บหนึ่ง
อายาโอค่ะโอ
เออ
อี
กินข้าวแล้วนะคะ อีดำกลัวดำเหรอลูก อีดำกลัวดำเหรอ
ไม่ได้กลัวดำกลัวผื่นขึ้น
Waarom mijn oor?
<laughs> อีดำบอก
Maar dat kan ook verbranden.
อีดำบอกไม่ได้กลัวดำกลัวผื่นขึ้นเพราะว่าผื่นแดดเขาจะชอบเป็นผื่นแดด
Mijn pet is op mijn...
ปวด
อือหือ
แล้วมันจะแสบ ร้อน
Dat is dom.
แต่เรียกอีดำอย่างเดียวไม่ได้ต้องเรียกอีหมูดำนะ <laughs> หมีดำ
Amroog.
ชอบสวนสัตว์อย่างหนึ่งก็คือชอบเดินชมบรรยากาศนะ
Oh, mama.
สวยมากเลยดอกอันเนี้ย เนาะ
Ma.
อย่าลูก
Dat is de hoofd, hè?
อ่า ของตัวนี้ อย่า อย่า อย่า
Niet.
เขาก็จะมีโชว์นะคะ ขาเขาสวยมากเลยเหมือนม้าลายแค่ขา เออ แค่ขานะคะ แต่ไม่เรียก <laughs> อ่ะ ยาดามักตะเนีย โดดหนีเลย ไม่ได้เห็นเลย
Dat is een plus. Wat je zeggen?
<laughs> เข้ารูไปแล้ว
Nee.
อย่าลูก ยาดาปีนมันตกใจโดดเข้ารูเลย
Normaal gezien moeten we dat dan niet met
Nee,
อย่า
allemaal.
อย่าอย่า
nee. Go. Met
Ja, kijk.
จะทำอะไรน้องอ่ะ
Met je papa.
ใจอ่ะ
Met je papa.
<laughs> ไม่ปีนลูกเรา เดี๋ยวเขาจะดุเอา <laughs> โอ้ลิงนอนสบายไหม ทำไมมันขี้เกียจกันอย่างนี้ เอาแต่นอนเนี่ย อีหนูน้อย อี โอ้ยหนูหนูไล่ไว้ซะ ปาวิน ป้าป้า ป้าป้าแก๊กปาวินอะ นี่อะไรอ่ะ อ่าปิ้งวิ่งอ่ะ ไหนปิ้งวิ่งอ่ะ อันนี้ปิ้งวิ่งอ่ะ ยายดาจะขี่หลังปิ้งวิ่งอ่ะอยู่ไหนปิ้งวิ่งอ่ะ สายมันกลัวยายดาขี่หลังแล้วไม่ออกมาเนี่ย ปิ้งวิ่ง กบาวเตือน ซีนิกส์ Ah, daar. Hier, hier, aan de kant kan je zien eentje. Alleen eentje. Daar. เอาหลับอ้าปากหวอเลย ว่ามักซิม มักซิมเฮียปิงวิง
Waar is de haai?
Hier, pinguïn.
Alleen
Waar is de haai?
Dat is hier niet alleen. Ja, zie, bij Kotje.
Oh.
Alleen één pinguïn.
Hallo, waarom kijk je niet naar boven? Niet normaal. Waarom is daar geen aan zwemmen?
Misschien zal de rest binnen zitten.
Kan je even die pakken toe?
Dat mag niet krab, mak.
Nee, ik ga gewoon kijken.
Dat mag niet.
Is daar er maar één aan?
Ja, ik zie alleen één. Piet, alleen één.
Waar is dat één?
Hm?
Dan gaan we naar de apen.
Monkey อ่ะ
Monkey, monkey. Nog meer chimpansee.
โอ้
Chimpansee, I love you.
Kijk wat zijn sister.
Super stap.
อืม
Chimpansee, daar zijn nog een.
อ่ะ
Die laat zijn billen tonen.
Het is te warm, we zijn allemaal binnen.
Ja.
Mag ik een kussen?
Misschien hier tussen zit eentje zo.
Mm.
Zak.
Nee, echt geen kussen. Ja, waarom is dat één hieronder is en dit doet?
Mm. Kijk wat zijn slaap.
Waarom laat hij zijn kont tonen? Dat zijn er maar twee.
<laughs> Zijn binnen, hè? Allemaal binnen.
Ja, al die andere, andere, andere zijn binnen. Nog meer chimpansee. Laat me bij.
Eigenlijk binnenkomen als het niet zo warm is. Dan beginnen ze meer buiten en bewegen.
Mhm.
Nu is het te warm, hè.
Mhm.
Dit is een goede tijd. Om zo te komen.
Ah.
Dit is geen. Nee, is nog geen. Nee, van achteraan.
Ah, ja, ja.
Papa, ik heb geen gevonden in die plek.
Mhm.
โอ้ดาราโครตา
Naar beneden.
เฮโครตา
Daar, daar, daar. Nee, nou.
เนี่ย โอ้อะดานอนอยู่นู่นน่ะนู่นทเวดาเฮละมาดา
Ja, daar is het niet.
โอ้
No, no. Dat is baby Robin.
ยาดาแก๊กนะดาแก๊กนะมามา
Baby.
ให้แก๊กนะมามา
Ah, aapje.
Is nooit lak. Nooit lak die jongen. <laughs> Is vallen. Allee, kom uit. Ja daar. Aan de kindje wachten.